เมื่อก่อนอาจจะไม่ชอบเต้นเลย ผมเป็นคนไม่ชอบเต้น แต่ปีนี้ก็คิดไว้ว่าจะเรียนเต้น เพื่อที่จะสนิทกับร่างกายมากขึ้นครับ How are you? I'm fine ครับ Sayang Aku cinta kamu หรอ อ้าว ให้ฉันนั้นคิด อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสร้อย Happy New Year from Spain. Happy New Year ครับ อยากเจอ shogunnn มากๆ ก็เดี๋ยวรอ รอมีตารางงานปุ๊บเดี๋ยวผมออกมาบอกแล้วทุกคนก็ต้องมาเจอกันนะครับ สองพันยี่สิบห้า ต้นปีอ่ะช่วยเจอกันช่วงต้นปีหน่อย จะได้แบบตอนเจอกันจะได้ทักทาย Happy New Year บ้าง เดี๋ยวมันนานเกิน เดี๋ยวไม่ได้ทักทายประโยคนี้ ปีใหม่ยังหล่อเหมือนเดิม เพิ่งผ่านไปกี่วันเองครับ แวบแรกคิดว่าปอนนราวิทย์ไว้ เหมือนเราครับช่วงนี้ ช่วงนี้เขาผมสั้นนะ ลีนด้วยลีนด้วย ปีนี้ผมแบบมีกล้ามบ้าง รอเจอเลย หมายถึงว่าทุกคนรอเจอผมตอนมีกล้ามใหม่เลย พ่อค้าเสื้อขายวันไหนเนี่ย ตอนแรกเขาบอกจะได้วันนี้วันที่สอง แต่ว่าโรงงานเลทนิดนึง แล้วก็พอได้ของใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องถ่ายนะ ต้องมีแบบถ่าย ถ่ายโปรโมทอะไรเงี้ย เออ ผมว่าน่าจะสักครึ่งครึ่งเดือนไหม อาจจะได้ขายครับ อัปเดตเรื่อยๆ อยากขายแล้วจริงๆ อยากขายตั้งแต่ก่อนโฆษณาแล้ว ไปเที่ยวไหนมาไม่ได้ไปครับ ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยว ใครคะเลื่อนเจอหรอมา อุ้ย เลื่อนเจอครับ จริงไหมเนี่ย ชื่อ shogunnn ครับ ผมชื่อ shogunnn นะครับ น้องแบบเพิ่งอายุยี่สิบนิดๆครับ กินอะไรทำไมหล่อจัง กินเนี่ยครับ กินเว กินเว กินน้ำเปล่า รอดูพี่ shoguunn เล่นบาสนะกุมภาเจอกัน ได้เจอกันกุมภา แล้วก็ช่วงนี้ ปีเนี้ยคุยกับเพื่อนว่า คือช่วงปีใหม่ไปเจอเพื่อนมาใช่ไหมครับ ช่วงเขาดาวอะไรเงี้ย ไปนั่งคุยกันว่า เหมือนไปนั่งหา topic คุยกันว่า เรื่อง เรื่องในปีที่แล้วอะ สองพันยี่สิบสี่อะ เรื่องที่เราทำพลาดกัน คนละสองสามเรื่องอะ ลองพูดกันมาว่าเรื่องอะไร แล้วทุกคนเจอปัญหาเดียวกันหมดเลยนะครับ ว่า เป็นเรื่องของการเก็บตังค์ พอทุกคนเริ่มเรียนจบเริ่มทำงานอะ จะมีปัญหาที่ว่าหาเงินได้แต่ใช้ตังค์แบบไม่ได้ทำรายรับรายจ่าย หรือว่าแบบไม่ได้มานั่งแบบ remark ว่าตัวเองใช้เงินกับอะไรไปบ้างอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะเสียดายเป็นเรื่องเดียวกันเลยว่าเสียดายเรื่องใช้เงิน อืม แต่ต้นปีก็ใช้เงินไปเรียบร้อยครับ สองวันก็ไม่รู้กี่พันแล้ว สิบสอง เอ้ย สิบห้า กุมภาลงอยู่แล้วไม่รู้ไปได้ไหม ไปได้แหละ จริงๆมันเป็นงานโรงเรียนเก่าอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีแบบว่าขายโต๊ะหรือว่าขายตั๋วคนนอกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ยังไม่ ยัง ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่ มาไลฟ์ตอนนี้ไม่เลิกงาน นี่เดี๋ยวผมไปแล้วเนี่ย ไปฟิตเนสแล้ว มาไลฟ์ตามนัดครับ เมื่อวานนัดไว้แต่ว่าผม ผมไม่ได้มา ไว้ใจนั้น โอ้โห มาอีกทีตอนดึกได้ไหมครับ ไม่น่าได้มาแล้วนะ จริงๆวันเนี้ย วันนี้เดี๋ยวฟิตเนสเสร็จแล้วเดี๋ยวมีธุระข้างนอกครับ ถ้าไปได้มาบอกด้วยได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่สนุก เดี๋ยวไปบอกพี่สนุกช่วยๆกันถามรายละเอียดว่าคนนอกไปได้ไหม แล้วเดี๋ยวมาบอก ยิ้มสวยมากยิ้มเยอะ ยิ้มให้ผมยิ้มทำไมครับเนี่ย ต้องมีเรื่องแฮปปี้นะ ต้องมีเรื่องตลกนะครับ ถึงจะ ถึงจะต้องยิ้มครับ อวยพรวันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เกิดช่วงปีใหม่เลยเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ปีใหม่สองพันยี่สิบห้าก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อวยพรปีใหม่กันไหม ไหนๆก็ปีใหม่แล้วครับ ปีสองพันยี่สิบห้านะครับ ผมขอให้ พี่ๆทุกคนที่ดูไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ดูไลฟ์นะครับ ที่ support กันมาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานตลอดหนึ่งปีครับ ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ผมคิดว่าเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นแน่นอน แล้วก็ผมสัญญาว่าจะแบบพัฒนาตัวเองเต็มที่ รอเจอกันในผลงานถัดๆไปครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง Are you twin with William ไม่ใช่ No no Are you ปอนภูวินชาย ไม่ใช่อยู่ดีครับ I'm older than ปอน and ภูวิน ผมแก่แล้วครับ ผมแก่แล้วครับ หน้าผมจะเด็กนิดหน่อย shogunnn can you say good luck angel Tomorrow is my entrance entrance exam ว้าว good luck นะครับ สู้ๆ fighting Love you from Myanmar You have many Myanmar fan นะคะ อู้ขอบคุณครับ Really จริงไหมเนี่ย ยิ้มหวานมากครับ อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบสี่แล้วครับ ยี่สิบสี่ ปีนี้จะยี่สิบห้าแล้วครับ ไวเนาะ รู้สึกเหมือนเพิ่งอายุสิบ สิบหกไปไม่กี่วัน ตอนนี้จะยี่สิบห้าแล้วครับ shogunnn รับของได้ไหมครับ รับของคืออะไรครับ รับได้นะครับ หมายถึงว่าเวลาเจอกันนะ รับของได้ครับ หมายถึงอะไรอ่ะ ยังเหมือนเด็กสิบเก้าครับ สูสีไหม สูสีไหม ยังพอเป็น สมมุติว่าผมมีซีรีส์ต้องใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ย ทุกคนว่าผมยังรอดอยู่ไหม หน้าผมยังใส่ชุดนักเรียนรอดไหมครับ อ่ะชุดมหาลัยก็ได้ ยังรอดหรือเปล่า รู้สึกหน้าเริ่มแก่ตามวัย หน้าเริ่มเหี่ยวครับ หนังตาเริ่มตก แก้มเริ่มหย่อน หัวเริ่มเถิกครับ ริ้วรอยหน้าผากเริ่มมา หางตาก็เริ่มมีครับ ตามวัยอ่ะ ยี่สิบสี่อะไร ยี่สิบสี่มันเริ่มแล้วนะครับ จริงๆ รอดอยู่แบบว่าไม่รอด สยางคามุ อาคุสยางคามุ น้องโชหน้าเหมือนปอนนาราวิทเป็นคู่แฝดกันเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คู่แฝดครับ แต่ว่ามีคนทัก ตั้งแต่แบบสมัยเรียนวิศวะอะไรเงี้ย ที่เพื่อนถ่ายคลิปสัมภาษณ์ ก็มีคนเมนว่าหน้าเหมือนปอนนาราวิทเยอะมากเลย แต่ก็ยังแบบว่ารู้สึกว่าไม่เหมือนนะ หมายถึงตัวผมเองอะ เขาจะแบบออกตีๆขาวๆอะไรเงี้ย ผมก็จะออกจะแบบ เข้มๆหน่อยครับ เข้มๆคล้ำๆ หยุดดิสะเทือนพี่คืออะไรอะ อ๋อ อายุใช่ไหม ไม่เท่าไหร่เองครับ จริง ชิว แค่แสนรุ่นไหน รุ่นสิบแปดครับ พี ซี ซี แอล สิบแปด สมัยก่อนเป็น พี ซี ซี แอล ตอนนี้มันเป็น พี ซี เอส เอช แอล อะไรสักอย่างไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ สมัยผมอยู่มัน พี ซี ซี แอล ตอนนี้เหมือนเปลี่ยนชื่อครับ ใช่ไหม ยิ้มทีละลายครับ เวอร์มาก อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหน้าต่างเมื่อกี้ อายุเท่าไหร่ อายุยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปีครับ มานานยัง ก็นานแล้วนะ นานแล้วแหละ แบบใกล้ไปแล้วครับ แต่นานคนเราไม่เท่ากัน จะใส่เลียครับ ผมใส่แล้วผมพูดไม่ชัดนะ เลยไม่ค่อยใส่มาไลฟ์ครับ เพราะว่าพูดแล้วมันพูดแบบ แบบว่ามันพูดไม่ชัดอะ ยิ้มแบบลาบูบูครับ รีวิวสีอะไรสีชมพูครับ ปกติพูดชัดไหม แล้วชัดไหมครับตอนนี้ ตอนนี้มันถือว่าชัดไหมครับ หรือว่าไม่ค่อยชัด You my only one ทีละครับเหรอ รีสีแบลมาก เป็นสีชมพูใสแบบสีเหงือก สีเหงือก เดี๋ยวผมใกล้ไปแล้วนะทุกคน ต้องรีบไปฟิตเนสครับ ทุ่มหนึ่งละ สยางสยาง สวัสดีครับ ขอท่าเบียวๆครับ ท่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ ท่าเบียวๆต้องทำท่าไหนอ่ะ เคยเจอปอนนะ เคยเจออยู่สองครั้งสองครั้งมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณครั้งสองครั้ง ไปถ่ายรูปแล้วกลับแม่ครับ ปีใหม่เราไม่ทำกันอย่างนั้นนะครับ ปีใหม่เราจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เราจะหุ่นฟิตหุ่น firm รอ รอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเสิร์ฟ เดี๋ยวเสิร์ฟ เขาเรียกชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ ใช่ไหม โอ้โหยพี่โชว์หน้าเหมือนพี่ฮาร์ด นี่โหไลฟ์นี่ผมหน้าเหมือนไปสามคนแล้วครับ เมื่อกี้มีอะไรปอน มีน้องวิลเลียม มีน้องฮาร์ด มีละสามคนครับ หน้า หน้าเหมือนคนอื่นเยอะมาก ชอบดีมูอ่ะ ไม่ใช่นะครับ ข้างหลังนี้ไม่ใช่ดีมูนะครับ ข้างหลังนี้ฮิโรโนะนะครับ ซายังอิสที่รักเหรอครับ ว้าว อุ้ยขอบคุณครับ ได้หมาแบบ หมาน้อยเด้งตูดเยอะมาก คิดถึงพี่โยจังอยากเจอแล้วครับ ได้เลย รอเจอนะครับ เมื่อไหร่เมื่อนั้น เดี๋ยวรอพี่สนุกอัปเดตครับ อุ้ยเรียนจอพอเพชร ผมเคยไปแข่งบาสที่จอพอเพชรนะ สมัยแบบสมัยวัยรุ่นอะไรเงี้ย ตอนนั้น ตอนนั้นผมอยู่ม มสาม แต่ว่าแข่งบาสของรุ่นสิบแปด ก็คือรวมเลยยันมหกอะไรเงี้ย ได้ไปแข่ง ที่จอพอเพชร เพชรบุรีใช่ไหมครับ จอพอสัมพันธ์ ใช่ใช่จอพอสัมพันธ์ นานแล้วครับ ตั้งแต่แบบ เจ็ดปีที่แล้วอ่ะ เจ็ดแปดปีที่แล้วครับ โมเดลข้างหลังแบ่งสักอันเนี่ย แบ่ง แบ่งขายได้ครับ แต่ให้ไม่ได้นะ เหมือนพี่ฟูม ใครอีกเนี่ย <laughs> ผมสามสี่คนแล้วเนี่ย สีผมเฟดยังเริ่มเฟดแล้วครับ เริ่มแบบมีประกายทองทองนิดหน่อย ไปออกกำลังกายโชว์กล้ามได้ครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่โชว์ดีกว่า เดี๋ยวรอแบบถ้าเกิดว่ามีซีรีส์แล้วมีฉากถอดเสื้อ เดี๋ยวรอให้ทุกคนดูทีเดียวครับ หลังจากนี้ <coughs> หลังจากนี้จะไม่มีการโชว์แบบเปลืองตัว <coughs> ในสตอรี่หรืออะไรแล้วแต่ไม่มีแล้วครับ หลังนี้ต้อง ต้องแบบมีผลตอบแทนถึงจะยอมถอดให้ดูครับ ไปออกกำลังกายครับ ไม่ได้ไปถ่ายรูปครับ เด็กฟอร์ดอคืออะไร ไม่รู้จักครับ คืออะไร ไปวัดแล้วหรอ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้ไม่เห็นลงคลิปเลยครับ TikTok ใช่ไหม ไม่พอดีช่วงสิ้นปีผมแบบไอ้นี่เยอะ เหมือนแบบ พักผ่อนเยอะครับ เที่ยวกับ อยู่กับเพื่อนเยอะไปต่างจังหวัดไปกลับบ้านไปอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามไม่จับโทรศัพท์ครับ ลองแบบลองตัดโลกโซเชียลออกบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเล่นน้อยลง จะเล่นก็ต่อเมื่อเจอเพื่อน ถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนอะไรเงี้ย นานๆเจอกันอะไรเงี้ย ถึงจะค่อยหยิบมาเล่น แต่จะไม่ค่อย ช่วงนี้จะไม่ค่อยหยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่ แผนปีนี้ครับ แผนปีนี้คือตั้งไว้ว่า จะต้องหุ่นแบบหุ่น firm เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ มัน firm อยู่แป๊บเดียวใช่ไหม ช่วงช่วงเล่นซีรีส์อะไรเงี้ย แล้วเราก็ปล่อยตัวแบบทิ้งไปเลย แต่ปีนี้ตั้งใจว่าจะเอาแบบให้มัน firm แล้วก็แบบ maintain ให้มันได้แบบยาวๆ แล้วก็เรื่องเรื่องเรียนเต้น อยากเรียนเต้นเพิ่ม เพราะว่าอยาก เอ่อ มี movement แล้วก็บุคลิกที่ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เรียนการแสดงครับ อยากแบบเรียนเพิ่ม เพราะว่า มีเพื่อนที่ไปเรียนมาแล้วเพื่อนอ่ะแนะนำมาแบบ มันปลดล็อกอะไรเราได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ย ก็เลยอยากแบบไปเรียนที่มันจริงจังขึ้น เพราะว่าตั้งแต่จบซีรีส์ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ มันมันแบบ คือผมมันเป็นคนขี้อายมากๆ แล้วพอพอช่วงที่เล่นซีรีส์อ่ะ รู้สึกว่า จริงๆมันเหมือนทลายเกราะ กำแพงอะไรสักอย่างไปแล้ว แต่รู้สึกว่ามันกลับมาใหม่ครับ รู้สึกว่ามันมีกำแพง มีความเขินอาย มีความเกรง ความอะไรหลายๆอย่างเข้ามา แทนที่จากช่วงที่ไม่ได้ทำงาน หมายถึงว่าไม่ได้เล่นน่ะ อืม ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเรียน อยากไป พัฒนา skill ให้มันเก่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เล่นวายอยู่ไหม เคยเล่นไปเรื่องนึงครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ วายต่อ หนูขอบตาดำเพราะซีรีส์เป็นสิบเรื่อง สวัสดีค่ะ ยังไปซ้อมมวยไหมไปบ้างแบบนานนานๆที เพราะว่า ช่วงไปมวยอ่ะ มันคือ cardio หนักมากใช่ไหม แล้ว <coughs> พอ cardio หนักอ่ะ กล้ามเนื้อมันจะหายด้วย มันก็เลยต้องพัก การ cardio เพราะว่า พอกล้ามเนื้อหายอ่ะ เหมือนแบบไปต่อยมวย สมมติผมไปต่อยมวยใช่ไหม กล้ามเนื้อหายปุ๊บ ร่างกายเราก็จะเผาผลาญไขมันน้อยลงอะไรเงี้ย ในวันที่เราไม่ออกกำลังกายอะ มันก็จะมีโอกาสอ้วนมากขึ้น ตอนเนี้ยเป้าหมายคือเพิ่มกล้ามเนื้อก่อน เพิ่มกล้ามเนื้อให้มันมากขึ้น แล้วก็ค่อย ลีนออก เพื่อให้ตัวมันใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ผมว่าตัวผมเล็กไปหน่อย ชอบพี่โชว์เล่นบาสโอ้เคยดูผมเล่นบาสด้วยครับ สมัยไหนเนี่ย เจ้าพ่อสัมพันธ์แข่งอะไรแข่งบาสครับ ตอนเด็กๆแข่งบาส How to ลดต้นขา ก็จริงๆ เวลาคนลดไขมันมันก็ลดทั้งตัวอยู่แล้วครับ ก็หลักๆก็ cardio บวกกับคุมอาหาร การคุมอาหารเนี่ยทำให้มันเห็นผลมากที่สุดนะครับ จริงๆ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ จะไปฟิตเนสแล้วนะครับ ไปออกกำลังกายแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวออกดึกนอนดึก อยากเก่งคณิตอะครับ อยากเก่งคณิตก็ต้อง อ่านแบบ หมายถึงว่าทำความเข้าใจกับ เอ่อ สูตรต่างๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำอะไรเงี้ย เข้าใจที่มาที่ไปของมัน แล้วก็ทำโจทย์เยอะๆ อืม เหมือนกล้ามเนื้อครับ เหมือนตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ย เราไม่ค่อยได้เดินเราก็เดินไม่เก่ง โจทย์ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราทำโจทย์เนี่ยเราก็จะซึมซับเข้ามาได้จริงๆ แรกๆอาจจะแบบตันๆนี้ก็ทำไปก่อน เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ใครไม่หายคิดถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร คิดถึงต่อไปครับ ดีกว่าผมมาไลฟ์แล้วทุกคนหายคิดถึงผมนะ ไม่ครับ เรียนจอพอแค่สามปี ไม่ได้เรียนหกปี น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้น้ำหนักหกสิบครับ น้ำหนักหกสิบ แต่ตั้งเป้าว่าจะเหลือสักห้าแปด แต่เป็นแบบเพิ่มกล้ามเนื้อก่อนนะ แล้วก็เหลือสักห้าแปด ไปจริงๆแล้วนะ ผมจะไปแล้วนะครับ ไปฟิตเนสแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ คนจะมีกล้าม ขอ ขออนุญาตลาก่อน ณ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยววันหลังถ้ามีเจอกันเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเจอกันครับ เดี๋ยวรีบไปออกกำลังกายไปนอนนะครับ ขอบตาผมจะได้ไม่ดำด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีปีใหม่ ปีสองพันยี่สิบห้าทุกคนครับ ก็ปีนี้วันหยุดเหลืออีกไม่กี่วันพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวจะต้องมา สตาร์ทปีสองพันยี่สิบห้าแล้วครับ บ๊ายบาย สู้ๆครับ คิดถึงทุกคนเสมอ เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะ